โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในช่วงดิวรีวิวของกันอีกแล้วนะครับ ของที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับเป็น figure จากเรื่อง Blue Exorcist นะครับเป็นตัวเล็กเนาะ อันนี้เป็นพวงกุญแจนะครับผมนะ ก็ผมสั่งมาจากในเน็ตนะครับผมนะ โอเคมา เป็นพวงกุญแจ rin okumura นะครับผมนะ ก็เหมือนตัวเนี้ยที่เท่าที่ผมดูนะเหมือนจะเป็นแบบ ตัวมีตำหนิไหมเพราะว่ามันไม่มีฐานนะครับผมนะแล้วก็ไม่ใช่งานกล่องด้วยแล้วเขาใส่เป็นเหมือนพวงกุญแจมาแบบเนี้ยครับผมนะ คือปกติเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไองานตัวพวกนี้มันจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมนะ นี่ มันจะเป็นกล่องแบบเนี้ยครับผมนะ ไอ้พวกนี้คือมีเขาเรียกว่าอะไรมีฐานมีตัวอะไรครบหมดนะครับผมนะแต่ว่าเป็นคนละเซตนะครับผมนะกับ ตัวที่ผมซื้อมาวันนี้ก็อันนี้เดี๋ยวไว้รีวิวคลิปหน้านะครับผมนะ ก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมนะก็ เป็นตัวที่หายากไหมก็หายากนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับผมนะ ก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับผมนะ โอเคแกะตรงไหนวะเนี่ย เจอละ เขาทำมาเป็นพวงกุญแจแทนนะครับผมนะ โอเคครับ โอเคเห็นกันชัดไหมหน้าของลิน ผมพยายามหงายหน้าให้ดูนะครับผมนะ โอเคน่าจะพอเห็นกัน สีไม่เท่ากันด้วยครับผมนะสีตรงไฟเห็นไหมเป็นสีอ่อนอันนึงแล้วก็สีเข้มอันนึงไม่รู้ว่า เขาตั้งใจหรือว่ายังไงนะครับผมนะเป็นพวงกุญแจนะครับผมนะ ดีเทลคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คือเห็นไหมมันยังมีแบบเหมือน รูที่เอาไว้ใส่ตรงฐานอยู่เห็นปะเออ ตรงขาด้วยไหมใช่ไหม ตรงขาด้วยเห็นปะเออเห็นปะมันยังมีรูเหมือนให้ใส่ตรงฐานอยู่ เดี๋ยวผมลองไปหาฐานที่เอาไว้ใส่ดูแล้วกัน ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมนะ ครั้งแรกผมจะทำรีวิวตัวนี้เป็น YouTube Short นะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะไม่โอเคว่ะเพราะว่า YouTube Short มันลงเป็นแนวตั้งนะครับผมนะแล้วก็วิดีโอมันอะได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมนะเวลาลงเนาะ ผมเลยมาทำเป็นรีวิวของที่เป็นแบบ เออเขาเรียกว่าอะไร สิบหกต่อเก้า แล้วลง สี่ เค ได้น่าจะดีกว่านะครับผม โอเคน่าจะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ ลิงก์สั่งซื้อใครสนใจนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ขายนะ สมมุติใครที่อยากซื้อเอออะไรเงี้ยก็ติดต่อทางเพจ drts collection นะครับผมนะ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ร้านที่ผมซื้อให้นะครับผมนะ เผื่อใครไม่ชอบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบเอ่อตัวโมเดลโชว์เหมือนที่เป็นงานกล่องอะครับ แบบเนี้ย ไม่ชอบที่เป็นแบบ เป็นกล่องอยากได้เป็นพวงกุญแจไว้ใส่ก็ ใครสนใจก็ทักเพจ drts collection ของผมมานะครับผมเพจ Facebook เนาะลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างเลย ก็เดี๋ยวผมส่งส่งลิงก์ร้านที่ผมซื้อให้แล้วกัน โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ โอเค ก็ ถ้าใครชอบนะครับผมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย สำหรับวันนี้นะครับผมผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ